สวัสดีครับ หายหน้ากันไปนานนะครับ ช่วงนี้มีภารกิจเยอะมากนะครับ วันนี้ก็จะมาขอรีวิวขลุ่ยวาซูนะครับ เป็นขลุ่ยวาซู 3 คีย์นะครับ ก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้านะครับ 3 คีย์หมายถึงอะไรนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรู้จักขลุ่ยวาซู 3 คีย์ก็คือขลุ่ย3เลาเนี้ยนะครับ ซึ่งประกอบด้วยคีย์ C คีย์ B flat แล้วก็คีย์ A นะครับ ปกติเราจะถือขลุ่ยละ1เลานะครับ1คีย์ หรือบางทียังมีกลุ่มลวงโลกก็จะใช้ว่าขลุ่ย1คีย์แล้วยืดหดเปลี่ยนคีย์อันนั้นคือลวงโลกนะครับ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ อันนี้ขลุ่ย1เลา1คีย์ มันก็จะมาอยู่ในขลุ่ยวาซู1เลา3คีย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูตั้งแต่คีย์แรกเลยนะครับ อันนี้เอาเลานี้ก่อนนะครับเลานี้เป็นคีย์ A นะครับ ผมทดสอบกันที่3นิ้วเหมือนกันจะได้ฟังง่ายๆนะครับ นี่คีย์ A นะครับ ไล่ octave ให้ดูกันแล้วกันว่าไล่ครบได้หมดไหม อินโนจะมีทุกคีย์นะครับ อันนี้ผ่านนะครับคีย์ A นะครับ ต่อมาผมจะบิดไปที่คีย์ B flat นะครับ คีย์ B flat เป็นคีย์ที่สูงขึ้นไปอีกครึ่งเสียงนะครับ มันก็จะตรงกับขลุ่ยเหล่านี้ เห็นไหมครับ เรามาดูที่3นิ้วเหมือนเดิมนะครับ สมัยนี้เราไม่ต้องพกขลุ่ยเยอะแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ เช็คอินโนให้ดูอีกทีหนึ่ง เป่าง่ายนะครับเหล่านี้สำหรับใครที่อยากได้ขลุ่ยแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ช่วงนี้เรายังมีโปรโมชั่นอยู่คือราคาปกติ แต่แถมคีย์ให้อีก1คีย์เป็น3คีย์ซึ่งปกติจะแค่2คีย์เท่านั้นนะครับ ผ่านไปนะครับ B flat ต่อมาคีย์สุดท้ายในขลุ่ยเหล่านี้ ผมก็จะปรับเป็นขลุ่ยคีย์ C เป็นคีย์ที่ยอดนิยม ก็จะตรงกับขลุ่ยเหล่านี้นะครับ วัดกันที่3นิ้วอีกเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ ครบหมดนะครับ สรุปแล้วขลุ่ยวาซูวันนี้1เลา แทนขลุ่ย3เลาใครอยากได้ขลุ่ยนวัตกรรมแบบนี้รีบติดต่อมานะครับ ในช่วงโปรโมชั่นนี้เท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ